สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถหัวเดี่ยว ISUZU 4x4 นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นตัวสปาร์คเครื่อง 3,000 นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นปี 2021 ค่ะลูกค้าบอกเลยว่าใครได้รุ่นนี้ไปบอกกันเลยค่ะไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนของตากนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายมาเป็นทะเบียนของกรุงเทพให้อีกทีค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทาเงินนะคะ ลูกค้าก่อนหน้านี้มีสีเทาเรมโบนะคะ ไปแล้วนะคะ ลูกค้ามาไม่ถึง 2 วันไปแล้วค่ะ ลูกค้าล้างทำความสะอาดกันอย่างไวค่ะ นี่มาพร้อมด้วยชุดแต่งนะคะ ลูกค้าแม็ก ยางใหม่นะคะ ลูกค้านะคะ นี่เบิกใหม่ๆเลยสติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะช่วงล่างนี่ค่ะ เดิมทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้สีเดิมนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาลองขับ หรืออยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ร้านอยู่กรุงเทพหนองจอกเปิดทำการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ ติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ค่ะ ลูกค้านี่ นะคะนี่ยางหลังเนาะนี่สติกเกอร์โอ้โหเบิกยางใหม่ๆเลย นะคะคานรถ เดิมรถเดิมทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า 4x4 ตัวนี้สวยมากลูกค้าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี มาเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ มาไวไปไวมากค่ะนะลูกค้า นี่ดูช่วงล่างกันบ้างช่วงล่างเดิมเลยนะคะ ลูกค้า รับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็เรามีบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าด้วยนะคะ1 ปี 24 ชั่วโมงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหมดยางรั่วยางแตกนะคะ เรามีรถสไลด์ให้ฟรีค่ะลูกค้าเรียกใช้บริการได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า นี่เป็นกุญแจเดิมนะคะอ่ะ ไมล์นะคะ ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ 27,000 ค่ะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ สามารถเช็คศูนย์ได้ค่ะ วิทยุ CD MP3 ระบบบลูทูธ ได้อยู่ลูกค้า นะคะ สีดำสวยงามค่ะ มาค่ะ ใครสนใจอยากจะได้รถนะคะ ก็สามารถติดต่อเซลล์ได้เลยนะคะ หรือ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ขอรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เบอร์โทรนะคะ ตามหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ เซลต้ายินดีให้บริการค่ะ ใครชอบรถรุ่นนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เซลต้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ